แบบแม่ไก่อะมาฟักไข่เอาไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแม่เขาไปไหน เขาคงแบบเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นมั้งคะเขาก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปนอนไปนอนกกไข่
ไข่ให้
เขาจะถือขวดนมเอง พอแบบกินได้สักพักหนึ่งเขาก็จะถือขวดนมเอง แต่ว่าก็คือต้องเหมือนถือป้อนให้เขาอะแต่เขาก็ถือขวดนมเอง แล้วก็พอพอเขาเริ่มโตอะเขาก็จะมีพฤติกรรมแบบแปลกตรงที่ว่า พอลูกค้าเข้ามานั่งทำผมในร้าน เขาก็จะมองหน้าลูกค้าทุกคนที่นั่ง แล้วเขาก็จะขึ้นไปนั่งด้วย เหมือนแบบชะเง้อมองบน แล้วก็ถ้าลูกค้าสบตาเขา เขาจะขึ้นไปนั่งบนตักทันทีเลยทุกคนด้วยนะคะ นั่งอยู่ประมาณสักคนละสิบนาที แล้วเขาก็จะขึ้นไปนั่งบนตักอีกคนหนึ่ง แบบแม่ไก่อะมาฟักไข่เอาไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแม่เขาไปไหน เขาคงแบบเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นมั้งคะเขาก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปนอน แล้วเขาก็แบบว่ามีพฤติกรรมคือแบบวิ่งวิ่งเหมือนวิ่งหาอะไรในบ้านอะหาทั่วไปหมดเลย แล้วเขาก็วิ่งลงมาแล้วเขาก็ไปตรงที่ฟักไข่ มันไปเกิดที่ศูนย์รถอะค่ะ แล้วก็เขาเลี้ยงมันไม่ได้เพราะว่าแม่มันตาย คือมันเกิดได้สามวันแล้วแม่เขาก็ตาย ก็คอยป้อนนมให้ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาค่ะ แล้วก็จนโตมาอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนแมวตัวอื่น
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee